ดีค่ะ ชื่อน้องเฟิร์สค่ะ เป็นพนักงานประจำค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศ
ชื่อโฟล์คครับเป็นข้าราชการทหารครับ
ชื่อบทสพรค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเอ่อเป็นแม่บ้านค่ะ
เก๋เกตจันทร์โลกวิทย์นะคะเอ่อตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์บาร์โค้ดทั้งระบบนะคะ
ได้เหมือนได้ความรู้แน่นมาก
หนังสือเล่มนี้คือแน่นเต็มๆ คือเอากลับไปก็คือใช้ได้จริงๆ ต่อให้จะไม่ได้ไปเป็นนายหน้าก็มีความรู้เรื่องอสังหา
เรื่องความรู้ของคุณจี๊ปก็ให้ สิบ คะแนนเต็มนะคะ ประสบการณ์ให้ สิบ คะแนนเต็ม แล้วก็ในเรื่องของความตั้งใจถ่ายทอดก็ให้ สิบ คะแนนเต็มค่ะ คือ deliver ได้เกินเอ่อราคาค่าคอร์สมากๆค่ะ ก็ถ้ากำลังมองหาคอร์สดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะเอ่อขอแนะนำคอร์สนี้ค่ะ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งเอ่อความรู้จริงๆนะคะ ประสบการณ์จริงๆ